สวัสดี สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราก็ยืนอยู่ หน้า JJ Mall นะครับ ถนนกำแพงเพชร 2 ข้างหน้านี้ก็คือ ทางไปหมอชิต 2ครับ ขนส่งหมอชิต ฝั่งทางนี้ก็คือตลาดนัดสวนจตุจักร ตรงไปทางนี้ก็คือ ออกทางตลาดอตก.ฝั่งขวามือก็คือตึกแดงบางซื่อจังสันนะครับ หลังจากเมื่อวานนี้เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหว ตึกสำนักงานสตง.ได้ถล่มลงมาครับ วันนี้ก็เวลานี้ก็ครบ 24 ชั่วโมงพอดีแล้วนะครับ เราได้มาเดินเก็บบรรยากาศ สถานที่แห่งนี้ครับ เต็มไปด้วย เจ้าหน้าที่ครับ ทั้งรถพยาบาลทั้งรถกู้ภัย รถทหาร แล้วก็มี โรงครัวพระราชทานมาด้วยครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ครับ ครัวพระราชทานก็จะแจกอาหาร ก่อนอื่นก็แสดงความเสียใจกับ ผู้ประสบเหตุการณ์ครั้งนี้ทุกคนนะครับ ภัยธรรมชาติเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับ แต่เมื่อผ่านไปแล้วเราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ บนสะพานลอยแห่งนี้ก็เต็มไปด้วยนักข่าวครับเนี่ย จะมีรอยเตอร์ด้วยนะครับเห็นไมค์เป็นรอยเตอร์สำนักข่าวต่างประเทศนะครับเป็นฝรั่งต่างชาติหลายคน พร้อมทั้งประชาชนนักท่องเที่ยวให้ความสนใจมาดู ซากตึกที่พังลงมาตรงนี้ครับ ข้างหน้านี้ครับมีรถ แมคโครกำลังทำงานอยู่ 5-6 คัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ
เอาน้ำมาขายดีกว่า น้ำผ้าเย็นอะไร ผมไม่รู้ ไม่อยากเข้ามา
Having free food.
แล้วแบบซีฟู้ดอย่างนี้ แล้วก็เดินกินก่อน
They want to be in the moment, even though they're not supposed to. I have to be here. I have to check in. I have to, you know, before going there.
มีป้าคนหนึ่งเดินลงบันไดเซลฟี่
นี่คือสำนักข่าวเอทโน เรามี ข้างบนนี้ก็นักข่าวเรียงรายกันอยู่เลยครับ มาทำข่าวนะครับ ข้างหน้า JJ Mall นี่ท่านจะสังเกตเห็น ดินนะครับ ดินฝุ่นที่ คุ้งกระจายลงมายังขาวโพลนอยู่ตามถนนเลยครับ
आज शनिवार है, लेकिन आप देख सकते हैं कि सड़कें इस समय आपको बिल्कुल खाली खलिहान नजर आएगी।
ตอนนี้
यहाँ सड़कों पर अगर बैंकॉक की अगर आप देखेंगे तो या तो आपको रेस्क्यू वाले लोग नजर आएंगे या वॉलंटियर नजर आएंगे या royal Thai army के लोग नजर आएंगे जो कि रेस्क्यू ऑपरेशन में इन्वॉल्व हैं। कल जब भूकंप आया था तो उस समय ये 30 मंजिला इमारत जो है ताश के पत्तों की तरह पूरी तरह से ढह गई थी और आप देख सकते हैं किस तरीके से इस मलबे के नीचे जो जिंदगियां हैं उनको तलाशने में इस समय।
อันนี้ก็คล้ายๆรถกู้ภัยนะครับ หุ่นยนต์กู้ภัย เจ้าหน้าที่กำลังเอาเข้าไป จากรถคันสีเขียวนี่ครับของทหารเด้อครับนี่ ทหารมากู้ภัยนะครับ พร้อมกับหมาครับ สุนัขทหารนะครับเนาะ ซอยมาดมกลิ่น ค้นหาผู้รอดชีวิตนะครับเนาะ การค้นหาชีวิตยังดำเนินไปอยู่เด้อครับนี่ นี่ก็คือสุนัขทหารนะครับ ซอยกันอย่างเต็มที่เลยครับคนไทย ตอนนี้เราก็เดินลงมา หน้าห้าง JJ Mall แล้วนะครับ นี่ก็คือทางเข้า JJ Mall วันนี้ห้างปิดนะครับ JJ Mall ปิดทำการ เราจะมาเดินลงเก็บบรรยากาศด้านล่างกันครับ ก็มีเหล่าทหาร มาช่วยนะครับ ของกองจากกองทัพบก อันนี้ก็คือโรงครัว ด้านนี้ก็คือโรงครัวของ มูลนิธิ Miracle of Life มาออกโรงทานตรงนี้นะครับ นี่ก็คือบริเวณหน้า JJ มฝั่งถนนกำแพงเพชร2ครับ มีโรงครัวพระราชทานด้วยครับ เจ้าหน้าที่ทหารก็ให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดี ตอนนี้ก็คงครบ 24 ชั่วโมงเต็มแล้วนะครับ เพราะเมื่อวานนี้ประมาณบ่ายโมงกว่าๆได้เกิดแผ่นดินไหว ตอนนี้ก็เป็นเวลา เกือบบ่ายโมงกว่าๆแล้วครับ ด้านหน้านี้ก็ยังเต็มไปด้วยฝุ่นครับ ตรงไปก็คือสถานีขนส่งหมอชิต2นี่ก็คือ โรงครัว ทานน้ำพระทัยพระราชานะครับ ฝั่งทางนี้กำลัง ตั้งเต็นท์อีกเต็นท์หนึ่งนะครับ ฝั่งทางนี้ก็คือมูลนิธิเพชรเกษม ช่วยเหลือผู้ประสบภัย อ๋อนี่เคนาย หน่วยเคนายครับนี่คงเป็น ที่ทีมดังๆนะครับ ทีมกู้ภัยเคนาย
แข่งไปซะแล้ว โอ้ต้องมีน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยเลย
ก็จะมีสุนัขทหารเคนายนะครับที่ว่าดังๆ สวัสดีครับ ฝั่งทางนี้ด้านข้าง JJ มก็คงปิดไปโดยปริยายครับ ต้องทำความสะอาดพื้นอย่าง ยิ่งใหญ่กันเลยทีเดียว มีรถโรงพยาบาล ค่ายสุรานารี โรงพยาบาล เลิศศิลป์กรมการแพทย์ ภัยธรรมชาติครับ เหตุการณ์ไม่อยากให้เกิดมันก็เกิด หลีกเลี่ยงหนีไม่พ้นนะครับ สำหรับภัยธรรมชาติ ซอยเหลือกันดีขนาดนะครับเนาะ หน่วยกู้ภัยของไทย ทั้งตำรวจทหาร มูลนิธิ พร้อมกับเทศกิจครับ ประชาชนเข้ามาถ่ายรูปกันได้เด้อครับนี่ บ่าวแดงก็เลยกล้าเข้ามานะครับ เขาเปิดให้เขาอยู่นะครับ อันนี้ก็คือ โรงครัวของวัดอินทรวิหารนะครับพระอารามหลวง มูลนิธิร่วมกตัญญู จอเรียงกันอยู่นี่มีแต่หน่วยกู้ชีพร่วมกตัญญูครับ
กลัวว่าไอ้สิ่งที่เขาคิดไปแล้วเวลา ผมเอารถกลับ
อันนี้เก็บขยะครับ ตอนนี้สุนัขเคนายกำลังจะออกปฏิบัติหน้าที่ครับ ก่อนออกปฏิบัติหน้าที่ก็ให้สัมภาษณ์ก่อน สำนักข่าวต่างชาติ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ไปพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ